สวัสดีพี่น้องคริสตชนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ รายการดีๆจากบ้านใหญ่แสงธรรม ที่จะช่วยส่งเสริมให้พี่น้องมีความรัก เพิ่มพูนความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้ามากยิ่งขึ้น โดยผ่านทางพระวาจา พี่น้องครับ อาทิตย์นี้เราอยู่ในเทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ 20 พระวสารที่เราจะได้รับฟังในวันอาทิตย์นี้ เป็นพระวสารโดยคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 12 ข้อที่ 49 ถึงข้อที่ 53 เป็นพระวาจาที่หลายคนได้ฟังแล้วอาจรู้สึกตกใจและรู้สึกขัดแย้ง ซึ่งพระเยซูเจ้าตรัสว่าเรามาเพื่อจุดไฟในโลก เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้โลกนี้ลุกเป็นไฟ เรามีการล้างที่จะต้องรับ และเราเป็นทุกข์กังวลใจอย่างมาก จนกว่าการล้างนี้จะสำเร็จ ท่านคิดว่าเรามาเพื่อนำสันติภาพมาสู่โลกหรือ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่าเรานำความแตกแยกมาต่างหาก ตั้งแต่นี้ไป คน5คนในบ้านหนึ่งจะแตกแยกกัน คน3คนจะแตกแยกกับคน2คน และคน2คนจะแตกแยกกับคน3คน บิดาจะแตกแยกกับบุตรชาย และบุตรชายจะแตกแยกกับบิดา มารดาจะแตกแยกกับบุตรหญิง และบุตรหญิงจะแตกแยกกับมารดา มารดาของสามีจะแตกแยกกับบุตรสะใภ้ และบุตรสะใภ้จะแตกแยกกับมารดาของสามี พี่น้องครับ พระวสารในตอนนี้อาจจะฟังดูรุนแรง ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ว่าเป็นการบอกอย่างจริงใจสุดๆของพระเยซูเจ้า ต่อผู้ที่ติดตามพระองค์ หรือว่าเราคริสตชนทุกคนนั่นเอง เพราะว่าความทุกข์ทรมานและการแตกแยกคือกางเขนที่คริสตชนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะศาสนาคริสต์คือศาสนาแห่งไม้กางเขน พี่น้องครับ ทำไมพระวสารในตอนนี้ พระเยซูเจ้าถึงเน้นเรื่องของความแตกแยก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกแยกกับบุคคลที่เรารักและผูกพันมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความแตกแยกระหว่างพ่อแม่กับลูกชายหรือลูกสาว หรือระหว่างลูกสะใภ้กับพ่อแม่ของสามี หรือกับคนอื่นๆในครอบครัว ซึ่งผมก็ได้ไตร่ตรองว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้สอนเกินจริงเลย เช่นว่าเมื่อมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ย่อมที่จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในครอบครัวเอง ซึ่งความจริงในข้อนี้เราจะเห็นได้เด่นชัดในตัวของพระเยซูเจ้าเอง ที่พระองค์เสด็จมาในโลก พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของมนุษย์ ซึ่งก็แน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกัน พระองค์ก็ต้องเผชิญหน้ากับโลกที่มีการแบ่งเป็นสองฝ่าย นั่นก็คือฝ่ายที่ยอมรับพระองค์ และอีกฝ่ายก็คือคนที่ปฏิเสธพระองค์ พี่น้องครับ เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นได้ว่า บางคนปล่อยให้ความผูกพันส่วนตัวมายึดเหนี่ยว เราไว้จากพระเป็นเจ้า เช่นว่าชายคนหนึ่งหรือว่าภรรยาคนหนึ่งรักสามีหรือว่ารักภรรยาหรือว่าครอบครัวมาก จนปฏิเสธเสียงเรียกให้เสียสละรับใช้พระเป็นเจ้าในการทำตามพระประสงค์ของพระองค์ หลายครั้งอุปสรรคขัดขวางเราจากพระเยซูเจ้าก็มาจากคนในครอบครัวของเรานั่นเอง พี่น้องครับ สุดท้ายนี้ต่อหน้าพระเยซูเจ้า เรามีเพียงสองทางเลือกคือ ยอมรับหรือปฏิเสธพระองค์ นี่แหละครับ คือหนทางกางเขนที่เราคริสตชนต้องรับและก็ต้องเผชิญ หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่า ผ่านทางกางเขนคือหนทางสู่พระสิริรุ่งโรจน์ ผ่านทางกางเขนที่เป็นความทุกข์ยากลำบาก จะนำเราสู่ความสุขนิรันดรกับพระเป็นเจ้าในพระอาณาจักรสวรรค์ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องครับ บ้านเณรเปรียบเป็นเสมือนหัวใจของมิสซังและของพระศาสนาจักร โอกาสที่บ้านเณรใหญ่แสงธรรมกำลังจัดเตรียมการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้ง จึงอยากขอคำภาวนาจากพี่น้องเป็นพิเศษ เพื่อคณะผู้ให้การอบรม และสามเณรใหญ่ทุกคน จะได้มีกระแสเรียกที่มั่นคง จะได้รู้จักอุทิศตนในการติดตามพระเยซูเจ้าอย่างเต็มที่ในฐานะผู้อภิบาล และเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้มีพลังในการสานต่อพระภารกิจของพระเยซูเจ้าต่อไป ขอบคุณครับ